สวัสดีค่ะ วันนี้นัทจะมานำเสนอท่าที่ชื่อว่า leg circle นะคะ ท่านี้ก็จะได้ในส่วนของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างของเราค่ะ วิธีทำก็คือนอนลงไปนะคะ แล้วก็พยายามให้หลังกับสะโพกของเราติดพื้นนะคะ อย่าให้หลังมันแอ่นขึ้นมา จากนั้นเราก็วาดขาเป็นวงกลมค่ะ จากซ้ายไปขวา แล้วก็จากขวาไปซ้ายค่ะ อันนี้จะเป็นวงกลมอันเล็กหน่อยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เก่งก็เป็นวงกลมอันเล็กหน่อยก็ได้ค่ะ ยังไม่ต้องวงกลมกว้างมาก เพราะถ้ายิ่งวงกลมกว้างมากและยิ่งทำช้าๆนะคะ มันจะยิ่งยากขึ้นค่ะ เราจะทำท่านี้ทั้งหมด 3 เซตนะคะ โดยที่เราจะวนขวา 6 รอบ แล้วก็ซ้าย 6 รอบ ก็คือเซตละ 12 ครั้งนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มทำใหม่ๆ หน้าท้องยังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ทำได้เซตละไม่ถึง 12 ครั้งก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่อีกหน่อยถ้าเราทำเรื่อยๆ เราจะทำได้เพิ่มมากขึ้นเองค่ะ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Train Hard Look Hot สวัสดีค่ะ